สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอมื้อนี้สิพากินล็อบสเตอร์เด้อค่ะเด้อ กุ้งล็อบสเตอร์แม่ค่ะตัวบักใหญ่มื้อนั้นไป Costco ก็เลยได้ไม้แพ็คหนึ่งแพ็คละเจ็ดสิบดอลนี่ล่ะ ได้ตั้งหลายตัวตัวล่ะ ได้เจ็ดตัวบ่เหรอ ตัวบักใหญ่เด้บ่แม่นตัวน้อยๆเด้ค่ะ โอ้ตัวเกือบทอแขนเด้อค่ะเด้อ กุ้งล็อบสเตอร์ ครั้งแรกในร้านที่ได้กิน <laughs> คือตะกี้ก็เคยกินแต่ตัวน้อยๆบ่กล้าซื้อตัวใหญ่กิน มื้อนี้ มื้อนั้นไปเห็นโตพอกินอยู่ ก็เลยได้มาเจ็ดตัว กุ้งล็อบสเตอร์ค่ะ ย่างเอามันค่อยหอมเนาะ มื้อนั้นก็ย่างขาปูไปแล้ว มื้อนี้ย่างกุ้งล็อบสเตอร์กิน กับน้ำจิ้มค่ะ มีน้ำจิ้ม ซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ น้ำจิ้มของอัน ของคุณสามีค่ะ น้ำจิ้ม อ่า garlic butter ค่ะ ผักก็งามงามดูดิผัก เฮ้ย พันกับผักเนาะ มีผักหลายอย่าง มีไอซ์เบิร์ก ไอซ์เบิร์กพร้อมผักนะ มื้อนี้ ขาดบ่ได้ค่ะ ข้าวเหนียวเรี่ยวแรงดีต้องกินเด้อค่ะเด้อ กินกับอีหยังก็ต้องกินกับข้าวเหนียวค่ะ ของแซ่บอีสาน ของกินอีสานต้องมีข้าวเหนียวทุกครั้ง มื้อนี้ไป อ่า งานขึ้นบ้านใหม่หมู่ เพิ่นห่อข้าวต้ม แซ่บแซ่บข้าวต้มเพิ่นน่ะมีกะหรี่ปั๊บให้พร้อม เพิ่นห่อข้าวต้มใส่ถั่วใส่เผือก ใส่บักกล้วย น่ากินค่ะ แต่ว่ากินแซ่บๆไปกินมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้กลับมาบ้าน สิมากิน ให้ มากินอยู่บ้านอีก ให้หมู่ได้เห็นว่า โอ้ย อยู่อเมริกา อยู่ลาสเวกัสข่อยก็ได้กินอยู่เด้อ ล็อบสเตอร์ ล็อบสเตอร์โตใหญ่ๆ บ่รู้ว่าภาษาอังกฤษว่าหยังรู้แต่ว่าข่อยเอิ้น ล็อบสเตอร์ กับข้าวเหนียว น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็มีสองแบบ แบบของฝรั่งกับแบบของ ลาวอีสาน อย่างที่ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียว คุณสามีมักกินค่ะข้าวเหนียว คุณสามีแกชอบ ก็เลยต้องได้นึ่งข้าวเหนียวให้กินตลอด เดี๋ยวคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆที่มารับชม ขอให้ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ในเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่เขามาชมคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านทุกท่านเด้อค่ะเด้อ